แล้ว
สวัสดีครับผมเก้าChannel วันนี้ก็จะ
มันจะทำให้ออกซิเจนเราหมดตัว
วันนี้ผมอยู่กับผม
กูจะออกยังไง
ก้าวนะผมวันนี้จะมาเล่นคุณยายแกนนี่นะครับทุกคน ขอเพิ่มแสงไปนิดนึงนะทุกคน แสงมันไม่ค่อยเป็นนะทุกคน มาทุกคนยายแกนนี่นะครับทุกคน
ออกซิเจน
เออเดี๋ยวกันดีนะกลัวเหมือนกันนะทุกคน
เย้วู้ฮู้ ในที่สุดก็ไม่เจอเนี่ย
ไอสีเหลืองมันจะเป็นคู่รักคู่รถชูรักชูรสกับกู
ตอนนี้นะทุกคนมาแล้วนะทุกคน
อาร์ อีดี
ยายแกนนี่นะทุกคนมาผมทุกคนตอนนี้ก็เป็น คุณยายแกนนี่มานะผม
เอเอส เอ็ม อาร์
เดี๋ยวจะลองจัดการคุณยายแกนนี่ให้ดูก่อนนะทุกคน ผมจะกลัวหรือกรี๊ดนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะรีบลงนะครับผม
กด อาร์ อี ดี ไปเลยกดใครบอกใครบอกไว้
ตอนนี้นะทุกคน วันที่หนึ่งนะทุกคน เอาแล้วเนี่ยทุกคนมาแล้ว
แล้วก็รอฉันเอา
มาแล้วนะทุกคนโอ้ย
คือกูเจ็บแผลไม่ไหวแล้วอะ แบบว่า
เออ คุณยายมาคุณยายมา อู้คุณยายมาทุกคน คุณยายเปิดประตูด้วยไม่เอือ
ตายถ้ามึงไม่โหวต
เอี้ย อย่าเปิดประตูไม่น่ารู้ปิดเลยทุกคน
เราต้องติดตัวกันไว้เปล่า
เออ
ไปขอความติดตัวกันมา
เดี๋ยววันที่สองแล้วทุกคนวันที่สอง
ไปตามมาตามมา
โอ้ยครับ
ไปปิดไปไปแก้ไฟ
เอาไม่ได้
ตอนนี้ทุกคน
ไปทางนี้สิ
ตอนนี้ เราเกิดมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วทุกคนแต่เราต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะ
เอ้าแต่นี้ก็ปิดไอ้เหี้ย บางคนก็รักโดดเดี่ยว
เหี้ยเปิดไม่ได้
กูเปิดไม่ได้
กูก็เปิดไม่ได้เนี่ย เนี่ยกดแม่งก็กดไม่ได้
กดได้แล้ว
โอ๊ย
ไม่ มันจะจับจับไม่ไปทุกคนหมายความว่าอะไรอ่ะ
เอ้า
เอ้า
ไอ้สัส
ขอเสียงก่อนนะทุกคนเสียงนั้นนะทุกคน
ฆาตกรออกมาจากท่อนะ
มันมีอะไรก็ขอไปนะครับผมมัน กลางแจ้งแล้วทุกคน
ไม่ทำ quest ของกูไหมเนี่ยโอ้ยเหี้ยขยันปิดห้องกันเลยนะมึง
เฮ้ยน่ากลัวจะจัดเล่นของยายแกนนี่ไม่ค่อยไหวเลย
เดี๋ยวกูจะไปทำ quest ก็ทำไม่ได้
เฮ้ยไม่รอกูด้วยอย่าเพิ่งปิด
อุ้ยเชี่ย เอาเลยเอาเลยเขาเอาประตูปิดประตูปิดประตู
มี quest ปะเนี่ยเฮ้ยมึงกูมีกูมี
เอ้า
quest ในห้องนี้
ทุกคนรอนะทุกคนรอรอ
ในห้องพวกกูอะ
มาแล้วคุณยายกันนี่คุณยายกันนี่มาแล้ว
มึงรอกูด้วยอยู่กับกูก่อน
เสียงคำ
เดี๋ยวฆาตกรแม่ง
คุณป้าเขานี่มากัน อย่างรับรองนะทุกคน
เฮ้ย
มึงรอกูก่อน
แล้วรับรองนะทุกคน มีการมากับดักด้วยนะทุกคนดูดิทุกคนดูดิมีการมากับดักด้วย ตอนนี้ทุกคนอยู่กัน น่ากลัวจริงๆนะทุกคน
ไปแล้วเด้อ แต่ก่อนมึงเข้ามาฆ่ามึงเด้อ
ยังไม่ออกไปแล้วทุกคนคุณจะเขาจะไม่ไปไหนนะทุกคน
ไม่มีคนแก้ไฟเลยเหรอ คือถ้ากูไม่ไปแค่พวกมึงก็จะไม่
โอ้ย
โอ้โห
สีน้ำเงินกูว่าแล้ว
กลับแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยเหี้ยกูว่าแล้วสีน้ำเงินเหี้ยแม่งโบย
ปิดประตูดูคุณยายมันมาไม่
ฆ่ามึงเหรอ
เออกลางหลังเลย
จากคุณยายแค่นี้ทุกคนไม่อยากจะเล่นแล้วน่ากลัวชิบหายเลย
แต่ขนาดนั้นข้าง กล้าเล่นโดมิโนกับกูเปล่า
ไม่อะ
ไม่อยากคนเล่น
ไม่เล่นโดมิโนอ่ะ
เล่นเปล่า
กูเล่นจะหมากฮอตอ่ะ
เออมาเล่นโดมิโนกันก่อน
ไม่ไม่ว่างกูเล่นเกมอยู่
ต่อไปนี้อย่าไปคุยกับมันนะเว้ย ติดเกม
มันพวกมึงไม่ติดอ่ะ
กูเล่นกันแค่วันหนึ่งกี่ตาเอง ไม่เหมือนมึง อาร์ โอ วี ตาหนึ่งตั้งนานมึงเล่นกันเป็นสิบตา
นานจริงอ่ะกูว่าไม่ค่อยได้เล่นทั้งวันไอ้สัตว์
ไม่นานหรอวะ
อ้าวจ้า อยากไปเทดิ
มึงเป็นฆาตกรไอ้ข้ากูเห็นแล้วมึงเป็นฆาตกร
มึงห้ามโหวตกูนะไม่งั้นกูจะฆ่ามึงแน่
มึงอย่าฆ่ากู
จะฆ่ามึง
โอ้ใครจะตายแล้วทุกคน
ไอ้ข้าวไอ้เหี้ยที่ใส่เสีย
มาแล้วทุกคนคุณยายกันนี่มาแล้ว
เอ้า
นะเกียเสียงของคุณยายเขาอะทุกคน เอาไอเดียทุกคน ร้อนจริงว่ะ เราออกไปออกไปมีออกไปมีตายเนี่ย ออกไปมีตาย ยายแกเพิ่งออกไปนะทุกคน กลับแล้วทุกคนกลับแล้วกลับแล้ว คุณยายแกมาแล้วทุกคน คุณยายแกมาคุณยายแกไม่รู้สาเหตุนะทุกคน
อย่างนี้ใช่ไหม ที่มันแลบลิ้นออกมาแล้วก็ฆ่า
โอ้โหทุกคนทุกคน
ก็มึงแบบ แบบผลักหัวกูแล้วก็
ตอนนี้ทุกคนผ่านเวลามาทุกเลยนะผมมันเหมือนมันจะเล่นแวนการ์ด
ปัง แล้วก็ หัวหาย ทุกคนเห็นการกระทำของมึงทั้งหมด
มาแล้วทุกคนมาแล้ว
เหรอ
ผม
ค่ะ
ไม่มีใครโหวตกูเลย
แต่สีฟ้า สีเทาเห็นสีเทาเห็นแต่ไม่มาแต่ไม่โหวต
วันสุดท้ายของผมนะทุกคนผมจะจัดการเขา
ไอ้สีเทาเป็นกับกู
นั่นไงไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
เด
แม่งเห็นแต่แม่งไม่กด แบบ
มั่วสีแดงไปกับกู double kill เลย ดับ double kill เฮ้ย ปิดไฟด้วยดีกว่าปิดไฟ
เอาแล้วทุกคนสเต็ปไหนนะ
เออเดี๋ยวค่อยปิดไฟ
ก้ม
แก้นี้ก่อน
โอ้
ให้ทุกคนเชื่อใจเรา
ย
โอ้ยไฟยังปิดไม่ได้ เราจะฆ่าใครดี ฆ่าสีนี้ดีกว่า
ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วไปแล้วไปตายดีครับทุกคน โอ้มีเกมไหนผมเล่นบ้างเนี่ยครับ
ไอ้ quest ที่ยาวมาก
ทุกคนดูความต่างเถอะเลยทุกคน
ให้มันเชื่อใจเราก่อน เข้ามาเข้ามา เอ้ามึงไม่เข้ามาไอ้เหี้ย <laughs> Double kill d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 ouble kill ไปเล่นโดมิโนกัน
นะ
ตอนนี้จบนะ
นั่นไง
เอา เอาใหม่เอาใหม่เอาบอกเลขห้องมาดิ
เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวกูขยะลงทิ้งก่อน
I stand up one girl.
ขอยืมรองเท้ามันแป๊บนึง
Thank you.
ไปเลยเปล่าไปแล้วก็กดเลย
คนมากคนมากทุกคนไม่เล่นแล้ว
ไม่ใช่กูเรียกไปสินะ
จบอันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้มีเพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ